ว้าวว้าวมาแข่งเก็บแตงโมกับเพื่อนๆว้าว นี่คือแข่งเก็บแตงโมอ่ะพี่เลย <laughs> ว้าไม่ได้แข่งเก็บเลยก็คือใครเก็บได้เยอะก็ก็อย่างนั้นแหละไง
เอาละเอาละมาหาตังมาหาตังนะเกตเนาะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาหาตังกันนะคะ ตอนนี้เกดเก็บได้สามลูกแล้วนะคะ แล้วก็คนเยอะมาก ถึงมากที่สุดนู่น ตรงนู้นมีได้ไปแล้วอีกหนึ่ง เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง แล้วเดี๋ยวเอาไปคอมไบกันนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ พบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ ว้าว มาอยู่กันในด่าน Tree Lands นั่นเอง เย้ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าครั้งที่แล้วที่พี่เกสปลูกมะม่วงนะ ตอนนี้มันโตหรือยังนะ ฟึบ ว้าว โตแล้วโตแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอารถไปรับมะม่วงของเรากันเลยค่ะ โอ้โห ดูอลังการมากๆเลย ดีนะที่เราปลูกเอาไว้ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกเอาไว้สูงกว่านี้เนี่ย มันก็อาจจะอ่าเก็บยากขึ้นนะ นี่นี่เดี๋ยวเอารถมาไว้ตรงนี้ โอเค ได้ไหม เอ่อ เดี๋ยวนะ อีกนิดนึงดีกว่า พี่เกคิดว่า อึ๊บ นี่เอาประมาณนี้แล้วกันนะคะ จะได้โยนลงไปง่ายๆ อ่า แล้วก็เดี๋ยวปีนขึ้นไปเก็บเลยจ้า ปีนขึ้นไปเก็บเลยจ้า ว้าได้เลยตื่นเต้นเลย แล้วรถอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ นี่นะคะ รถ รถ รถอยู่ตรงนี้ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะโยนใส่ตรงนี้เลย แล้วก็เก็บมะม่วงไปขายเลย ฟรึบนะ เลิศเลิศเลิศ แล้วก็กล้วยของเราก็ยังไม่ ยังไม่เติบโตเท่าไหร่ เอา เอาแค่มะม่วงก่อนละกัน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บ เก็บมะม่วง อึ๊บ ให้ทั่วเลย เพราะพี่เกดมีสองต้นนะนะ มีฝั่งนู้นอีก แล้วก็ฝั่งนี้อีก โอ้โห มะม่วงนี่แหละ ตัวดี ตัวขายดี ตัวชอบนะคะ อุ้ยตาย โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เย้ เก็บครบหมดแล้ว เต็มรถเลยค่ะ เต็มรถเลย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เอาไปขายกันดีกว่า ฮึบ มา โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมีตังค์เยอะแล้วอะสิเนี่ย
ใช่เราก็สามารถอัปเกรดบ้านเราได้แล้วไงเกต
โอเค ดีมาก งั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เราเอาไป combine กันก่อนดีกว่า ฮึบ ไป combine เลยนะจ๊ะ ฮึบ combine อ่ะ ทุกคนก็จะงงว่า เอ๊ะ หามะม่วงมาจากไหน อะไรอย่างนี้อ่ะ โอ้โห เรียบร้อย ฟรึบ มา แล้วก็เดี๋ยวเกคิดว่าจะขับ อ่า เฮลิคอปเตอร์นะคะ เพื่อที่จะไปดูของมาเพิ่มเติมอีก เพราะว่าตังค์เราก็เหลืออยู่แค่นิดเดียวนะ ไม่เยอะมาก มีอยู่ สองพัน เอง อ่ะ เอาให้มันเยอะกว่านี้นิดนึง แล้วก็มาอัปเกรดบ้านของเรานะคะ ได้ ร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห เป็นไงล่ะ เก็บอยู่ที่บ้านตัวเองก็ได้เงินด้วย นี่ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเอาเฮลิคอปเตอร์ไปหาอะไรเพิ่มเติมกว่านี้อีกดีโอเค เดี๋ยวเราขับเฮลิคอปเตอร์นะคะ ขึ้นไปดูดีกว่าว่ามันมีต้นไม้อะไรประหลาดๆหรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ย ต้นไม้แปลกๆมันจะชอบขึ้นอยู่ บนเขาสูงๆตรงนี้นะแล้วบ้านเกสอยู่แถวๆนี้พอดีด้วยนะเพราะฉะนั้นโอเคเลยนะคะฮึบเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูทางด้านบนกันดีกว่าว่ามันมีต้นอะไรบ้างอุ้ยทำไมมี เฮลิคอปเตอร์เฝ้าอยู่เฮ้ยมันต้องมีต้นอะไรใช่ไหมนี่หรือเปล่าโอเคงั้นเดี๋ยวรอดูกันนะคะอุ้ยนั่นนั่นนั่นพี่เกดเจอแล้วพี่เกดเจอแล้วทุกคนเราไปเก็บกันเลย มันอยู่หน้าถ้ำด้วยนะคะใช่ไหมอยู่หน้าถ้ำนี้ด้วยดูซิต้นอะไรฮึบ อ๋อต้นแอปเปิลเขียวโถเอ้ยแอปเปิลเขียวขายได้ราคาไม่แพงมากนะคะงั้นเราไปหาต้นอื่นกันต่อดีกว่านะคะมันเริ่มมืดอีกแล้วด้วยนะเนี่ยปะ โอ้ my god พอขึ้นมาด้านบนนะพี่เกดเหมือนเจอต้นอะไรก็ไม่รู้ทุกคนทุกคนเห็นไหมเห็นไหม ไม่มีคนด้วยนะคะหรือว่าไม่รู้ว่าเขาเก็บกันไปแล้วหรือเปล่าด้วยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็อึ๊บไปเลยไปเลยไปเก็บกันต้นอะไรวะ อืดมีคนเก็บไปแล้วทุเรียนลูกเดียวเหลือลูกเดียวด้วยเหลือลูกเดียวด้วยทำไงดีทำไงดีนะเดี๋ยวนะเหลือลูกเดียวด้วยนะคะไม่เป็นไรลูกเดียวก็ลูกเดียวฮึบน่าจะมีคนมาเก็บไปเรียบร้อยแล้วนั่นแหละฮึบอ่ะโอเคแล้วก็เดี๋ยวลองไปบินตามหาต้นอื่นๆอีกนะวู้ คงจะมีคนเก็บไปแล้วตามนั้นนะคะ ทุกคนดูพระจันทร์ดิมันค่อยๆเลื่อนตึก ตึกตึกลงไปอะเห็นปะแล้วก็เดี๋ยวพระอาทิตย์มันก็ต้องค่อยๆแบบว่าขึ้นแบบตึกตึกตึกเหมือนกันนะคะนี่ไงมันค่อยๆลงไปแล้วมันค่อยๆลงไปแล้วอุ้ยโคตรเท่เลยอะเกดเพิ่งมาสังเกตนะคะมันก็อืมแนวดีเหมือนกันนะเนี่ยว้าเดี๋ยวเกดว่าจะลองเอาทุเรียนนะไปปลูกที่บ้านดูนะคะแทนกล้วยต้นนั้นเพราะว่าได้มาลูกเดียวเอาไปขายก็คง ไม่ได้เท่าไหร่อะเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไปปลูกดีกว่าค่ะไปเลย โอเคตอนนี้นะคะเดี๋ยวเกดเอากล้วยต้นนี้ออกไปนะคะ
เอากล้วยออกไปทำไมอะเกดพี่ลิงไม่อยากให้เอากล้วยออกไปอะ
ไม่เอาไม่เอาเราเอาทุเรียนดีกว่าอุ้ยเพราะว่าทุเรียนมันขายได้แพงไงแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีตังค์เยอะเราก็จะเอาตังค์ไปซื้อกล้วยได้เยอะๆไงดูซิดูซิได้หรือเปล่าตุ้ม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 ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไอ้แม่ลิงก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ยจะได้มีตังค์ไง
ใช่เดี๋ยวดูซิว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะคะหกชั่วโมงห้าสิบแปดหรือว่าเจ็ดชั่วโมงนั่นเองนะคะแล้วดู status ซิ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองโอ้โห เพราะมันแพงไงคะมันก็เลยยากอ่างั้นก็โอเคงั้นเดี๋ยวรอให้มันกลางวันก่อนแล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวเรามาทำบ้านเรากันเพราะตอนนี้เนี่ยฝั่งนี้นะคะเราก็เริ่มยาวออกไปแล้วเดี๋ยวนะฝั่งนี้มีเท่านี้เนาะชั้นสามดีกว่าชั้นสามชั้นสามมันก็เริ่มยาวออกไปแล้วนะคะไหนขออนุญาตขึ้นไปดูอีกนิดนึงนะคะ ฮึบชั้นบ้านพี่ลิงนั่นเอง เออ
ฉันมันพี่ลิงเหรอ
ใช่ชั้นห้องนอนพี่ลิงนะคะก็นี่มันก็เริ่มที่จะยาวออกไปทางนี้แล้วนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราสร้างเพิ่มเติมเป็นทางเชื่อมไปทางฝั่งนู้นอีกมันก็น่าจะโอโอเคกว่านี้เนาะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวรอให้มันเช้าก่อนละกัน อ่าตอนนี้นะคะเริ่มมีแสงสว่างแล้วนะเดี๋ยวเกจะติดทางเลยดีกว่าเอาให้มันเป็นทางนี้นะฮึบเกซื้อไอ้นี่มาแล้วนะคะเป็น basic stage นะคะสี่ทิศแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันดูยาวๆนะเกดว่าจะลองติดดูซิว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะมันดูน่ารักดีนะคะฮึบมาไปยืนตรงกลางดูฮู้หู เลิศ เลิศมากกันอย่างนี้อีอันนี้ก็ติดไฟได้ดิโอ้ my god ติดไฟได้จริงๆด้วย ฮ่อเดี๋ยวนะขอซื้อเพิ่ม ฮึบ ติดแบบหัวมุมตรงนี้อ่าเพื่อถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเราจะได้เดินไปเห็นทางอะไรอย่างนี้นะคะโอเคแล้วเกก็ซื้อเป็นพวกอ่าทางอีตรงนี้ไว้แล้วสิบเอ็ดอัน เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นทางเดินตรงธรรมดาใช่ไหม อันนี้เป็น long bridge ไหนลองดูซิ เป็นสะพานนะคะสะพานข้ามโอ้ก็ดีนะข้างหลังตรงนี้เป็นสะพานเพื่อที่จะเดินเชื่อมไปก็ดีเหมือนกันนะคะโอเค เราจะต้องใช้ของที่เรามีอยู่ให้เป็นประโยชน์เลยอ่าเพื่อที่จะเชื่อมมาทางนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเกดว่าเกดจะติดปราสาทดีป่ะนี่นะคะเป็น building เป็น castle นะคะซื้อซิ แล้วก็ติดเลย ฮึบโอ้ตรงนี้นะคะเป็นปราสาทเดินมาเพื่อเชื่อมมาที่ปราสาทตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวจะติดไฟข้างหน้าทางเข้าปราสาท โอเคเฮ้ยอะเฮ้ยอะเรียบร้อยติดไฟเลยค่ะติดได้เปล่า โอ้ข้างหน้าติดไม่ได้สงสัยต้องขึ้นไปติดข้างบนละมั้ง โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปทางด้านบนก่อนฮึบปีนขึ้นไปจ้า อึ๊บแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตซื้อเพิ่มนิดนึงนะคะ โอเคเพจหนึ่ง แล้วก็เพจสอง
เกตมันจะมืดไปไหมอ่ะ
ไม่มืดหรอกอย่างเงี้ยโอเคมากเลยค่ะ โอเคเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดตรงนี้อีกอันนึงแล้วกัน เพื่อไม่ให้มันมืดอย่างที่พี่ลิงบอกนะคะเป็นหัวมุมนอกคือ อ่าคือเหมือนกับว่าทางนี้เนี่ยเป็นทางเดินมาถ้าเกิดว่าเราเมื่อยเราก็สามารถเดินมานั่งได้อะไรอย่างนี้นะอ่ะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเชื่อมไปทางนู้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตพี่เกดดูแป๊บหนึ่งนะคะเรามีอ่า basic straight อันนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็เพจไป เพจฟึบฟึบฟึบไปนะคะโอ้โหเลิศมากเดี๋ยวนะห้องนี้เนี่ยเราต้องมีโซฟาอะไรไว้นั่งนะเพื่อความ แก้เมื่อยเดินไกลอะไรอย่างงี้ยังไม่ตรงอีกอันหนึ่งฮึบ เพจ อึบมาเดี๋ยวดูสิ ก็ยังไม่ตรงต้องอีกอันนึง แล้วก็เดี๋ยวลงเป็นทางบันไดลงไปทางนี้อันนึงนะคะ ฮึบ เพจ จึ๊บมอ โอเคตรงละ โอเคงั้นเดี๋ยวขออนุญาตมาติดโซฟาก่อนละกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่ติดโซฟาพี่เล็กชอบเลยโซฟา
เฮ้ยนี่อะไร ฮึบ medium drake โอเค งั้นเดี๋ยวเราติดตู้ด้วย นี่ค่ะ เป็นเอาไว้ เดี๋ยวนะ อ่านหนังสือ อ่านหนังสือ ฮึบ เดี๋ยวนะ ฮึบฮึบ โอเค เรียบร้อย อ่า อัน อันนี้เป็นดูวิวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวต้องมีโซฟา โซฟา โซฟา เดี๋ยวนะ มันจะต้องอยู่นี่ เอ้ย อันนี้อะไร พรม มีพรมด้วยจ้า โห เลิศมาก ติดพรมด้วย เดี๋ยวนะ เราเอาพรมมาไว้แถวนี้ดีกว่า นี่ ชึบ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวติดโซฟาด้วยนะคะ เดี๋ยวหาโซฟานิดนึง อ่ะเกมมีอันนี้เหลืออยู่อันนึงพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลย ฟึบ เป็นที่นั่งรอนะคะ
ว้าวเอาไว้อ่านหนังสือใช่ไหมอะ
อ่า แน่นอนนะคะ อันนี้เราเอาไว้อ่านหนังสือ เดี๋ยวนะ ขอดู table top แป๊บนึง เพราะเกมมีหนังสือเยอะมากเลย แล้วก็เอาหนังสือเนี่ยวางเรียงอีกเหมือนเดิม ที่เราเคยทำมาตลอดเว <laughs> หนังสือเราเยอะนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกลัว โอเค ใส่ไปเลย บ้านเรานี่จะเป็นสายแบบว่าอ่านหนังสือจ้า เท่ๆ เก๋ๆไป ฮึบ เพจ นี่ ไงล่ะ เป็นไงล่ะ อึ๊บ
แต่ว่ามันก็มีหนังสือซ้ำๆด้วยอะเกต
ไม่เป็นไรหรอก นี่ไง เสร็จแล้วนะคะ เป็นห้องอ่านหนังสือของเรานะคะ แล้วก็อาจจะมีหนังสือมากองๆอยู่ที่พื้นอีกเหมือนเดิม เช่นเอาไว้ตรงนี้ อึ๊บ อ่า โอเค นี่นะคะ เป็นห้องอ่านหนังสือเพื่อที่จะเดินข้ามมาที่ห้องทางนี้ค่ะ เดินง่ายๆเลย เดี๋ยวนะ ขออนุญาตดูบันไดทางลงนิดนึงนะคะ ก็ต้องเป็นตัวที่เขียนว่า upward upward เอ่อ นี่ไง สามร้อยใช่ไหม อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวนะ ดูนิดนึง มันก็ต้องซื้อเลยนะคะ แล้วก็ติดเลย เดี๋ยวนะ อันนี้เขาขึ้นใช่ปะ เราเอาลง ว้าว เรียบร้อย เชื่อไหม เชื่อไหม โอเค โอเคมาก โอเคมาก นี่ไงเชื่อมแล้ว โอ้ my god เดินลงจ้า สวยงาม สวยงามสิคะรออะไร อ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะเอา harvest มาเพิ่มเติม เราก็ติด harvest ได้ซ้ายขวานะคะ แล้วก็นี่ได้พูดได้อีกเยอะเลยนะเนี่ย ของตกแต่งของเรานะคะ มา งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่เกตติดไฟเพิ่มเติมกว่านี้อีกนิดนึง อันไหนถูกสุด หรือว่ามันเท่ากัน เดี๋ยวขอเล่ๆก่อนนะคะ เฮ้ย อันนี้พี่เกตยังอยู่อีกอันนึงเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยทำห้องไว้ ทำห้องแคมป์ไฟอะไรอย่างงี้เนาะ อ่า งั้นเดี๋ยวขออนุญาตซื้ออันนี้ไว้ก่อนเลย สิบสี่ อันละกันเผื่อๆไว้นะคะ แล้วก็ติดตั้งแต่ตรงนี้ฮึบ เพจ ฟืบ เพจ โอเค จะได้ไม่มืดนะ จะได้ไม่มืด โอเคเลย แล้วก็เดี๋ยวติดไว้ตรงนี้ โอ้
ไอ้แม่ลิงชอบมันดูอลังการน่ะ
นี่เรามีทางเดินเชื่อมหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวแล้วนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ย เราอาจจะมาสร้างลิฟต์ด้านหลังกันนะคะ สมมติว่าขับรถออกมาปุ๊บจอดปุ๊บ แล้วก็ขึ้นลิฟต์ตรงนี้ได้เลยอะไรอย่างงี้ ไม่ต้องไปขึ้นทางด้านหน้าอะไรอย่างงี้นะ อ่า ตรงนี้ติดได้ไหม โอ้ ตรงนี้ก็ติดได้ อึ๊บ ติดไม่ได้ วาง อึ๊บ อ่า วางได้ ชึบนะคะ เอ๊ะ ทำไมวางไม่ถึง เกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าตรงนี้วางไม่ได้ งั้นไม่เป็นไร ติดอันเดียวก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวลงไปติดข้างล่าง ประมาณนี้ อ่า โห พี่เกดซื้อมาเยอะพอสมควรเลยนะเนี่ย ดีเลยดีเลย ชึบ โอเค เรียบร้อย สวยงาม โอ้โห เป็นไงบ้างคะ วันนี้เราได้ตกแต่งด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมติว่าเดินเชื่อมปุ๊บนะคะ แล้วก็ขึ้นไปทางนี้เลยนะคะ ขึ้นบันได พี่เกดชอบบันไดแบบนี้เหมือนกัน อ่า แล้วก็เดินเข้ามาถึงปุ๊บ เราก็จะมาเจอห้องนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอา เชอริง นี่ ติดด้วย ฮึบ ติดได้ไหม อ้าว ติดไม่ได้ ซื้อแล้วติดไม่ได้ โอเค งั้นไม่เป็นไร ก็คือเป็นห้องอ่านหนังสือของเรานะคะ ไว้พัก อ่า แล้วก็ขึ้นไว้ ขึ้นไปทางด้านบนเนี่ย สามารถมองดูวิวอะไรได้เนาะ แล้วก็เดินกลับมาปุ๊บเนี่ย มาเป็นห้องนอนพี่ลิงได้เลย
ว้าว อันนี้ชอบมากเลย ห้องห้องอันนี้ห้องซักผ้า อันนี้ห้องรับแขกส่วนอันนี้ห้องพี่ลิง
ว้าว โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้เกดไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักเพลงชอบเพลงก็อย่าลืมช่วยเพื่อนๆ มากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เพลงด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมซื้อสติกเกอร์ไลน์พี่ลิงด้วยนะครับ วันนี้พาเล่นไปแล้ว แล้ว part หน้าเกจะพาไปทำอะไรอีก อย่าลืมไปชมกันด้วยครับ ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ โอ้โห อันนี้เป็นเรื่องแนะนำเลย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย